ครับ สวัสดีครับ เรามาเข้าเรียนทดลองเรียน e-learning ออนไลน์นะครับ วันนี้ผ่านวันที่ สิบห้า มาแล้วมหาวิทยาลัยได้กำหนดเปิดเทอมเทอมสองทับหกห้า แล้วนะครับ ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ เข้ามาที่หน้าเว็บของมหาวิทยาลัย สัปดาห์นี้ผมมาเข้าเว็บมหาวิทยาลัย ส่วนที่เป็น header ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้บริการนักศึกษาหลักสูตร เรามาดูจุดนี้เห็นไหมครับ สื่อการเรียนมสท คลิกหนึ่งครั้งครับ คลิกเสร็จแล้วก็จะมีตัวย่อยลงมาอีก คลิกเข้าไปคำว่า e-learning คลิกหนึ่งครั้ง อ่าครับ เอ่อของผมเนี่ยจะเข้ามาในระบบเลย จริงๆจะต้องล็อกอินก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะลองล็อกเอาท์ออกไปให้ดู อ่าโอเค สมมุติว่าผมคลิกเข้ามานะครับ คลิกจาก e-learning หนึ่งครั้ง อ่า จะมาหน้านี้ ถ้าเราดูใน ยู อาร์ แอล ก็จะเป็นชื่อ e-learning dot stou dot ac dot th นะครับ อันนี้ ส่วนนี้นะ ส่วนนี้ อย่างนี้ถ้าถ้าพิมพ์หาใน Search Google ก็พิมพ์คำนี้เลยก็ได้ ก็จะเข้ามาหน้าฟังก์ชันนี้เลย จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบครับ รหัสที่จะต้องล็อกอินเข้าไปนะครับ คือรหัสนักศึกษาต่อด้วย at stou dot ac dot th นะครับ ก็คือส่วนนี้ที่เราเรียกกันว่าเมลมหาลัยนะครับ เมลมสทนะครับ แล้วก็ต่อด้วยรหัสบัตรประชาชนของตัวนักศึกษานะนะครับ จากนั้นกดล็อกอินเข้าไป คลิกหนึ่งครั้ง อ่าครับ ก็จะมาหน้าเมื่อสักครู่นี้ คือหน้าที่อยู่ในระบบแล้ว ถ้าเป็นของผมเองนะครับ ส่วนตัวตอนนี้ผมเรียนได้อยู่ สาม วิชา อันนี้วิชานี้จริงๆแล้วผมสอบผ่านไปแล้วเนาะ สอบผ่านไปตั้งแต่เทอมหนึ่งทับหกห้าแล้ว ก็ไม่เป็นไร ของผมนี่จะอยู่ในส่วน สาม วิชานี้ คือกฎหมายพาณิชย์สาม กฎหมายพาณิชย์สี่ กฎหมายวิธีสัมบัญญัติสาม วิธีพิจารณาความอาญานะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเราจะเข้าเรียน เราจะเข้าเรียนนะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งที่วิชาที่เราจะเรียน สมมุติว่าเราแบ่งการเรียนเป็นในช่วงสัปดาห์นี้เข้าเรียนวิชาหนึ่ง สัปดาห์ถัดไปเข้าเรียนอีกวิชาหนึ่งแบบเนี้ยเป็นส่วนตัว ของ e-learning นะครับ เราเรียนได้ทุกแผนนะ ตั้งแต่แผนหนึ่งถึงแผนสามเลยเลยนะครับ เห็นไหม แผนเนี้ย เพราะว่าในการเรียน e-learning แบบแบบเนี้ยจะไม่มีเก็บคะแนนนะครับ เป็นการศึกษาด้วยตัวเองเท่านั้น ถ้าเป็นการเรียนเก็บคะแนนแบบแผนสองหรือแผนสามเนี่ย ต้องเข้าอีก เข้าไปอีกเว็บไซต์หนึ่งคือเราจะต้องผ่านลิงก์ระบบ Microsoft Teams นะครับ อันนั้นจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องมีการเก็บคะแนนคือแผนสองกับแผนสาม แต่ในที่นี้เราเข้าเรียนเพื่อศึกษาเอาความรู้เท่านั้นนะครับทำความเข้าใจเท่านั้น ในฟังก์ชันของหน้านี้เราก็จะมีเราจะได้เจอนะครับกับอาจารย์ผู้สอนของเรื่องนี้นะครับ อยู่ในวิดีโอ อันนี้คือวิดีโอที่เรากดเข้าไปฟังท่านอาจารย์เนาะแล้วก็มีแบบประเมินตัวเองก่อนเรียน ก่อนเรียนก็ทำประเมินก่อน ได้กี่คะแนนก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่ได้มีผลอะไรนะครับ เพื่อทดสอบว่าเรามีความรู้กับเรื่องนี้เท่าไหร่เท่านั้นเอง <coughs> จากนั้นก็เข้าไปอ่านเอกสารการสอนก่อน วิธีเนี่ยสมมุติว่าเราจะเรียนหนึ่ง หนึ่งหน่วยหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมครับ เราคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง เอกสารการสอนเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันกับตำราที่เป็นเล่มเลยนะครับ ก็จะเหมือนกับหนังสือเลยนะครับเพียงแต่ว่าอยู่ในรูปแบบ พี ดี เอฟ เท่านั้นเห็นไหมครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่านักศึกษาท่านใดเพื่อนท่านใดที่เข้าเรียนล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าผ่านแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือที่สมรรถนะสูงอะเนาะ สเปคสูงก็อาจจะใช้ปากกา pen ขีดไว้โน้ตไว้ แล้วก็เอาไว้ดูซ้ำได้เลยนะครับ แคปไว้ดูซ้ำได้เลยประมาณนี้ ทีนี้ลองเข้าฟังอาจารย์อธิบายในวิดีโอบ้างนะครับ คลิกเข้าไปส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะเข้าดูได้ ใครที่ไม่ได้เป็นนักศึกษามสธนะครับ ฟังก์ชันส่วนนี้เราจะเข้ามาไม่ได้ คือเราจะเข้าถึงไม่ได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีรหัสล็อกอิน เราจะเข้าได้เพียงแค่มาหน้านี้ หน้านี้เป็นหน้าสาธารณะของเว็บอยู่แล้ว ท่านใดที่ search เข้ามาพิมพ์คำว่ามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยเว็บไซต์เนี่ยจะนำมาที่ลิงก์นี้อยู่แล้ว อันนี้เข้าดูได้ทุกคน แต่เมื่อจะเข้ามาเรียนในระบบที่เป็นระบบ e-learning ออนไลน์แบบเนี้ย อันนี้ถ้าไม่ใช่นักศึกษามสธ แล้วก็ลงทะเบียนเรียนในวิชานั้นเทอมนั้น อันนี้จะเข้าไม่ได้นะครับ ลองเข้ามาเรียนกันดูนะครับ จริงๆเนี่ยก็เหมือนกับฟังท่านอาจารย์พูดเลยนะ อธิบายตัวต่อตัวเลยแหละ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังต่อ ลองลองเข้ามาดูนะครับ